สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจในแต่ละวันวิถีของผมเอง <laughs> ส่งคนงานส่งลูกโรงเรียนแล้วก็กลับมาถึงบ้าน พร้อมที่จะลุยงานที่บ้านต่อ แต่วันนี้ก่อนที่ลุยงานปองจะพาทุกคนมาดูต้นทุเรียนของผมเองนะครับ ที่ผมปลูก ต้นทุเรียนช่วงนี้ฝนเยอะ มีฝนมาแทบจะทุกวันนะครับ แสงแดดน้อย ก็จะมีโรคที่มากับฝน นั่นก็คือพวกราใบติดนะครับ มันทำให้ต้นทุเรียนมีอาการมีลักษณะแบบนี้ครับผมเนี่ยนี่คือราใบติด ราใบติดมันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนสักพักนึงแหละครับ น้องชายแนะนำให้ใช้สารในการฉีดพ่น แต่ว่าผมเป็นคนที่ดื้อ ก็เลยหันเข้ามา <laughs> ดื้อแล้วก็มีอุดมการณ์ก็เลยไปศึกษาในเรื่องของพวกจุลินทรีย์ที่เข้ามาช่วยต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ดูจุลินทรีย์ที่เขาพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็จะมีพวกนาโนอีออนในการฉีดพ่น มันจะช่วยได้ขนาดไหน ยังไงก็เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มมีอาการ แต่วันนี้ปองจะลงไปฉีดให้มันนะครับ อาการจะช่วยยังไงก็ติดตามกันในคลิปนะครับ ติดตามกันในรูปแบบของปอง ต้นทุเรียนของปองจะไม่ใช้สารเคมีในการฉีดพ่นเลยนะครับ